ใต้ไอ้นี่เยอะ เดินออกมา เดี๋ยวแม่จะเก็บผักก่อนนะ เอาวางไว้ไหนแล้วทีเนี้ยโอ้ย หาพื้นที่ไม่เจอ ฮะ คือเห็นใน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ น่าจะมา เก็บผัก เบบี้บ๊อกฉ่อยนะคะ คืออันนี้มันเป็นรุ่นแรกก็เข้าจะ2 เดือนแล้ว แต่มันไม่โตมันแค่แกน เพราะมันไม่มีปุ๋ย เพิ่งมาใส่ปุ๋ยมันก็เลยเพิ่งโต เพราะว่าปลูกในดินช่วงแรกๆเนาะไม่ได้เอาปุ๋ยใส่ แล้วทีนี้คือเนี่ย อันนี้แค่ ปลูกวันที่23 23 23 23 23อันนี้13อ่ะ1 เดือนละนะเห็นไหม คือปกติ1 เดือนเขาก็1 เดือนก็จะประมาณนี้นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาต้นให้ดู คือใน market ที่เขาขายอ่ะ คือผักกวางตุ้งขาว เห็นไหมเห็นไหมต้นมันจะขาว คือเวลาเขาขายเขาจะ ขายต้นแค่นี้ คือมันกินตอน baby ไง ได้หนึ่งเดือนเขาก็จะขายแล้วเขาไม่รอให้มัน ใหญ่ เพราะว่า เวลาเขาผัดเขาก็จะผัดทั้งต้นยินซอดีทันเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ยคือทานได้แล้ว คือแต่อายุการเก็บเกี่ยวนางอ่ะ2 เดือนมันก็จะแบบใหญ่กว่านี้แหละ ถ้าเกิน2 เดือนแล้วมันก็จะแก่ มันก็จะไม่อร่อย อันนี้คือไม่ต้องใส่ถ้วยนะ เพราะว่า มันมีก้านใบพยุงอยู่แหละ เห็นไหมเห็นไหม ก็จะมาตัดตรงนี้ อันนี้มันมีดอก เนี่ย มันเริ่มเป็นดอกแล้วเห็นไหม ก็จะตัด อันนี้จะ2 เดือนแล้วก็เลย ตัดดีกว่า โอ้ตัดยากมาก ยุนซอไม่อยากได้กรรไกรมากเลย โอ๊ย เอาใบมันมาด้วย กว่าจะปลูกได้เนี่ย <laughs> รุ่นนี้มันแคะแกน แต่มันน่ารักมากเลยนะ นี่เห็นไหม มันเริ่มมีดอกแล้ว มันแก่แล้ว ปลูกรุ่นแรกมันไม่มีไง มันไม่มีอะไรนะ ไม่มีปุ๋ย ยุโซ่โบเฮ น่าสงสารมากเลย ต้นเห็นมันมีดอกแล้ว ยุโซ่หาจิหมา โอ้ แต่ต้นมัน แต่มันกรอบมากเลยนะ เอา จูชิเมะ อันนี้จะมีต้นอื่นแล้วก็ ค่อยๆถอนออก ไอ้ นี่ น่าทานเนาะ เห็นที่เขาไปผัดขายก็ต้นแบบใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ประมาณเนี้ยต้นประมาณเนี้ยเบบีแบบเบบีเบบีอะต้นเล็กๆประมาณ1 เดือนต้นประมาณเนี้ย <laughs> ต้นแค่นี้มีดอกกันหมดแล้วอะ อันนี้เลดิสนะ เห็นหัวมันไหม กำลังเล็กๆอยู่เลยรุ่น เก็บไปกินหมดละเหลือแค่นั้นละ แต่ดีนะไม่มีหนอนเพราะว่าบีปลูกในบ้านพวกแมลงพวกอะไรก็จะไม่ค่อยมี เอาไปทำอะไรกินดีอะ ยำไปยำแบบเกาหลีไหม น่ารักมากเลยตะมุตะมิ ขอวางหน่อยนะ หรือจะเอาต้นนี้ไปด้วย มันกำลังแบบ น่ารักอะ ต้นนี้ก็เสียดายต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะ ดูสิ ต้น1 เดือน <laughs> ต้น1 เดือนนี้ต้น2 เดือน ต้น1 เดือนใหญ่กว่าเพราะสารอาหารมันครบอันนี้ต้น2 เดือนเอง เห็นไหม มันปลูกในดินนี่ต้น2 เดือน ดูต้น1 เดือนแต่1 เดือนเขาก็ทานได้แล้วนะ เพราะว่ามันจะอร่อยมากเขาว่านะ แต่ก็ ไม่กล้าตัดอะทำไงดีเอาไหมเอาดีไหมเอาหรือไม่เอาโอ๊ย ยูโซโบเฮ นี่3 ต้นเลยนะ อันนี้มี3 ต้น หยอดเมล็ดไป3 ต้นเพราะว่า ดูรากมันสิ รากมันไหม เดี๋ยว ตัดแหละ สงสาร <laughs> สงสารก็สงสารตัดอยากกินก็อยากกิน ก็คือจะเอาที่ต้นมันใหญ่แยกออกไออันต่อไปจะได้แบบ อันใหม่จะได้แบบโตๆเพราะว่ามันมี3 ต้นต่อหนึ่ง นี่ไง ก็ได้เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย นี่ ถ้าอยากให้มัน ขึ้นใหม่ใช่ไหม ก็แค่ เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ แขนงมันก็จะออกมา แต่มันไม่มีที่วาง เอาไหนอีก อ่ะ ก้านนะ โอ้นิดเดียวก็เต็มตะกร้าแล้ว อ๋อดีกะ ค่ะจ้า อยู่สอนตามเข้าบ้านละเอาต้นไหน ยังเล็กอยู่เลย อ๋อดีกะ โอ้ย เลือกไม่ถูก ตัดไปตัดมา อ้าว ตัดหมดซะงั้น ทำไงดี ตัดหมดเลยแหละ เนาะ กำลังน่ารักเลยอะ ตะมุตะมิมาก โอ้ยแต่มันยังเล็กอยู่เลยอะ แค่นั้นแหละ แล้วที่เหลือจะไปทำอะไรล่ะ มันมีแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มี13ต้นมันก็ได้อยู่ ว้า นี่ไง เบบี้บ๊อกฉ่อยของเรา นี่ น่าทานไหม มันแบบตะมุตะเมียก้านมันขาวๆอ่ะ เห็นไหม อันนี้ตอนนั้นที่บอกว่าเป็น อะไรนะ เฮ้ย ทำไมมันมาได้วะ ลืมไปว่าอันนี้มันเป็นบลูไบเล่ เป็นคะน้าต้นใหญ่ กินใบอะ บลูไบเล่อะ กินใบมันจะ ใหญ่เหมือนต้นไม้ แตงกวาญี่ปุ่น อันนี้ฟักทองเกาหลี จืดๆเห็นคะน้าเราไหมคะน้าเราอยู่ข้างล่าง เก็บใบมันไปกินเมื่อวาน <gasps> อีลนนายุนโซ นี่ คือเชื่อไหมว่าแค่ขึ้นช่ายเนี่ย โมโหปลูกเองเลย ยุนโซก็4ก้านนะ50 บาท นี่ สะใจไหมล่ะปลูกเองกี่กอเนี่ย เป็นร้อยต้นเลยมั้งเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ต้นใหญ่มากนี่รุ่นแรกรุ่นแรกเลย รุ่นแรกที่ปลูกเลยอันเนี้ย ที่ลองปลูก อันนี้รุ่น2นี่รุ่น2รุ่น3อันนี้ กำลังโต ขึ้นช่ายมันปลูกง่ายมากเลยนะแต่เนี้ย2 เดือนละได้แค่นี้ละเพราะว่ามันโตช้าขึ้นช่ายโตช้าแต่กินได้นานไม่ต้องถอนคือเด็ดใบมันเอา โอเค ขออนุญาตไปล้างผักก่อนนะคะ บายบายลูกตามเข้าบ้านแล้ว บีก็จะแช่น้ำเปล่าไว้นะคะ นี่ค่ะคือเบบี้บ๊อกฉ่อยของเราต้นตะมุตะมิมากเห็นไหมขาวๆเล็กๆ <laughs> น่ารักสงสัยผัดกำลังหวานน่าดูเลยอะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ